เราเข้าใจนะว่าโอ้ฟังดูมันก็ดูซับซ้อนแล้วก็ยากอยู่เหมือนกันนะ แต่เราคิดว่าอย่างนี้เราทำงานด้าน SDG มาเยอะพอสมควร เรื่อง Sustainable Development Goal เอาแค่ 3 คำนี้มันก็มี conflict ในตัวเองอยู่พอสมควร คือคำว่า goal เนี่ยมันมีในคือสุดท้ายเนี่ยมนุษย์เป็น drive สำคัญเนาะที่จะไปสู่ SDG คำว่า goal เนี่ยมันทำให้เรามีเซนส์ของการต้องไปให้ถึง แต่ว่าถ้าจะทำให้ sustainable อ่ะมันก็ต้องมีการพัก คือถ้าเกิดว่าจะ achieve อย่างเดียว หรือการ push ไปข้างหน้าตลอดเนี่ยมันก็ไม่ sustainable แหละ เอาแค่ 3 คำนี้มันก็มีความน่าสนใจในตัวเองแล้ว แล้วยุคนี้เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยคนก็ต้องดีลกับเรื่อง mental health เยอะ เรื่องปัญหาโรคซึมเศร้า เรื่องความกดดันในการทำงาน ความทะเยอทะยาน แล้วพอมาเพิ่มเรื่องของ sustainable ไปอีก มันก็เหมือนถ้าคิดแว็บแรกอ่ะมันจะเหมือนการเพิ่มภาระเหมือนกัน ถ้าต้องคิดเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรแบบนี้เราคิดว่าเรื่องศาสนาพุทธจะเป็นเหมือน immune system อ่ะเป็นภูมิคุ้มกัน ในการเตือนสติเราได้ อะไรที่ควรจะเร่ง speed อะไรที่จะพัก อะไรที่จะไปถึง goal อะไรที่จะเป็นจังหวะที่เราจะพัฒนา development แต่ว่าถึงจุดหนึ่งเราต้องการความยั่งยืนด้วย เราเชื่อว่าคำสอนทางศาสนาเนี่ยจะช่วยทำให้มันสามารถบรรลุ 3 ข้อได้ แล้ว ในเวลาเดียวกันคนทำก็ต้องทำอย่างอิ่มสุขด้วย ในใจมันก็ต้องมีหัวใจที่พองโตเวลาทำด้วย ถ้าเกิดเราทำบรรลุ 2 อย่างคือได้ development กับได้ goal อ่ะแต่คนทำย่อยแบบผุพังสลายอ่ะก็ไม่เกิดประโยชน์ มันสุดท้าย โจทย์แรกก็คือกลับมาเรื่องคนก็ไม่ตอบโจทย์แล้ว ทุกคนเลยแล้วกันนะครับ เชื่อว่าท้ายสุดแล้วเนี่ย ศาสนาพุทธความจริงเป็นเรื่องที่ อยู่มานาน ไม่น่าจะต้องไปโฆษณาให้แล้ว ในความหมายถึงว่าเราว่าศาสนาพุทธยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเยอะนะฮะแต่ว่าเราจะสื่อสารกับคนที่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งแล้วกันที่อยู่ในโลกตะวันตก โลก corporate โลกการทำงาน โลกผู้บริหาร โลก super productive โลกที่ต้องแข่งขัน ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยบางทีอาจจะอยู่ในแว่นหรือว่าเฟรมของโลกตะวันตก จนลืมไปว่าสังคมที่เราอยู่เนี่ยคือสังคมตะวันออก ซึ่งมีสิ่งมีของดีใกล้ตัว ก็คือเรื่องของศาสนาพุทธ ซึ่งเราคิดว่าวันนี้ที่คุยเป็นภาษาอังกฤษส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าอาจจะเข้าถึงคนกลุ่มนี้ได้ง่ายกว่า บางคนอาจจะรู้สึกแบบฟังคำเทศเป็นภาษาไทยอ่ะก็จะเดิมๆซ้ำซาก แต่ว่าความจริงแล้วอ่ะถ้าตั้งใจฟังให้ดี อย่างวันนี้ลอง ให้พระมหานภันต์พูดเป็นภาษาอังกฤษดู อาจจะทำให้เข้าถึงคนอีกกลุ่มหนึ่งได้ อยากลองชวนนะฮะก็ลองให้โอกาสเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยมีจิตใจที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับในการเข้าถึงศาสนาพุทธครับ